แบบฝึกคิดเลขเร็วชุดที่ 4 การลบจำนวน2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 9 จำนวน 10 ข้อ ข้อละ 5 วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ข้อ 1 8 ลบ 0 เริ่มจับเวลา เฉลย 8 ข้อ 2 8 ลบ 2 เริ่มจับเวลา เฉลย 6 ข้อ 3 9 ลบ 2 เริ่มจับเวลา เฉลย 7 ข้อ 4 6 ลบ 4 เริ่มจับเวลา เฉลย 2 ข้อ 5 7 ลบ 5 เริ่มจับเวลา เฉลย 2 ข้อ 6 9 ลบ 4 เริ่มจับเวลา เฉลย 5 ข้อ 7 7 ลบ 4 เริ่มจับเวลา เฉลย 3 ข้อ 8 8 ลบ 7 เริ่มจับเวลา เฉลย 1 ข้อ 9 9 ลบ 6 เริ่มจับเวลา เฉลย 3 ข้อ 10 8 ลบ 4 เริ่มจับเวลา เฉลย 4 อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องสื่อคณิต by KruChu ด้วยนะคะ